Rising up to the sky, right on time. Rising up to the sky, I own the night.
มาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมโคโจเกมเมอร์นะครับผมและตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม ShadowWarrior นะครับตามน้องคนหนึ่งที่เขาซื้อเกมมาให้นะครับแล้วเขาก็ ขอให้ cast ด้วยนะฮะตอนนี้ frame rate ค่อนข้างดูดีมากนะฮะ30เนาะๆบางทีก็กระตุกเป็นช่วงๆนะเนื่องจากว่า map มันโหลดไม่ทันด้วยนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเข้าไปในเรียกว่าอะไรดีปราสาทดีกว่าเนาะมังนะ ยังก็ โอ้โห อลังการเว้ย ชอบเพลงมากนะ ตอนแรกผมกะว่าจะอัดตอนที่ว่ามันขับรถเข้ามาด้วยแต่ว่า เพลงมันมีลิขสิทธิ์นะฮะ แล้วก็เนื้อเรื่องนี้เราจะไปกันแบบเร็วๆนะฮะเราจะไม่เน้นเนื้อเรื่องนะครับผม โอ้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 กระตุก อ๋อไม่ใช่ โอเคขอ skip แล้วกันนะฮะเราไม่เน้นเนื้อเรื่องเพราะว่า เราไม่รู้เรื่อง อะไรวะ left ซ้ายและขวา left mouse คือการสวิงคาตานะส่วนที่ขวาค้างนี่จะเป็นการ attack charge นะครับผมหรือว่า slash ก็ได้นะครับส่วนกด Q นี่เป็นการปาดาวกระจายนะฮะโอ้เป็นไงอ่านออก จ้วโยนไปก่อนชาร์จเชือด อุ้ย เอ้ยมาดิมาดิเฮ้ยเฮ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมต้องกระตุก ทำไมต้องกระตุก
You guys are pussies.
อุ้ย อุ้ยมันฟันกันเองเว้ย อุ้ย เฮ้ยอุ้ย ใครมันด่าเราอุ้ยหลบอุ้ยอันนี้อุตส่าห์หลบไป เฮ้ย อุ้ย ถ้าเสียงกระตุกก็ขออภัยด้วยนะครับเผื่อไว้พูดเผื่อไว้เสียงไม่กระตุกหรอกพูดเผื่อไว้ มันทำให้ผมนึกถึงตัวละครในเพเดนะครับไอตัวที่ชื่อว่าโบดินะฮะหน้าตาคล้ายกันเลย โอ้หัวขาดโอ้ โอ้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  โอ้ โอ้โอ้ โอ้ มัน กดชิปค้างเป็นการวิ่งนะฮะ กดชิปหนึ่งครั้งนี้เป็นการพุ่งตัวไปข้างหน้านะฮะเราต้องไปไหนต่อเนี่ย ขาดเฮ้ยสะใจ เต็มปากเต็มคำเน้นๆไปไหนต่อเนี่ยลืมแล้วไปไหนต่อแล้ววะเดี๋ยวนะ ทางไหนอะ ทางนี้เหรอโอ้ยมัน ทำไมเราช่างโง่อย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ยมีเน็ตคิดได้เก็บ ไม่ขึ้นให้กด E ด้วยอ๋อขึ้นอยู่ขึ้นอยู่บอกอยู่ข้างบน กดชิปอะไรพวกนี้อ๋อไม่ต้องแล้วนะเกมอื่นมันก็อย่างนี้แหละเบสิก อุ้ย EI จุสึ ค้าง มันบล็อกยังไงมันน่าจะบล็อกได้อะ
Chopping dudes to bits again.
<laughs> ตัวละคร ตัวเอกที่เราเล่นนี่มันออกแนวกวนตีนนะฮะ ว้าวดาบ อยากใช้อ่ะ ทำไมไม่ให้เก็บมาใช้อ่ะต้องขึ้นข้างบนเหรอโอเคครับ พุ่งไกลมากเกมนี้มุมมองมันใกล้เกินไปนะฮะอาจจะเวียนหัวได้นะครับ
Got you now.
เล่นแรกๆนี้ไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เก็บดาบอย่างเท่
What the?
What
You are a gifted warrior. Whom do you work for? I'm not telling you shit.
Oh, we're doomed! The amazing Lo Wang isn't gonna tell.
ขอ skip แล้วกันเพราะว่าเราไม่รู้เรื่องนะฮะ เราไม่รู้เรื่องไงแหม ถ้าเราแปลได้นี้เราให้ดูไปนานแล้วนะอ่านออกแต่เราแปลไม่ออกนะยกเว้นบางคำเนี่ยโอเคอยู่นะ ระบบการใช้ skill ของเกมนี้ค่อนข้างอินดี้อยู่พอตัวเลยนะครับเวลาการใช้ skill เนี่ยมันจะเป็น combo นะมันจะเป็นแบบ ไม่ใช่ว่ากดปุ่มใดปุ่มหนึ่งแล้วมันจะทำแอนิเมชันตามนั้นนะมันจะ ต้องเป็น combo อะอย่างเช่นการ heal อะไรประมาณเนี้ย
Take it off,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  it off.
โอ้ย
Where am I?
เมื่อกี้เสียง กระตุกใช่ไหม
What did you do to me back?
ขอ skip แล้วกันนะเพราะเราไม่รู้เรื่องครับ chapter ที่1นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นเป็น chapter ไปนะฮะแล้วก็จะพาทัวร์ map ด้วยนะฮะ เพราะว่าเกมนี้มันมีช่องทางลับเยอะแยะมี Easter egg อะไรด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน skip อีกได้ไหม skip อีกแล้วกันนะฮะแหม skip เยอะแยะ เก็บดาบมา โอ้ ถ้าถามว่าทำไมดาบมันถึงตกอยู่ตรงนี้นะครับคือมันมี
Sword.
ปีศาจมาฆ่ายามที่อยู่ข้างหน้าให้เรานะครับแล้วมันก็ทำดาบตกนะฮะ
Make it personal.
ฟันทิ้งไป โอเคโหลด map นะเกมเก่ามันโหลดกันอย่างนี้แหละเดี๋ยวเราขอสำรวจพื้นที่แป๊บมันมีอะไรให้เล่นมั่งนะฮะ โอ้ยโอ้ย กระตุกตลอดเลยนะฮะห้องนี้ยังไม่เคยเข้ามาเลยมันมีอะไรมั่ง อุ้ย ประมาณว่าเป็นลูกเล่นในเกมปะ เก็บ โอ้โหเท่ว่ะข้าวของนี่พังได้ รอ เลยทีเดียวเชียว
What's that?
โอ้ ยปืน
You want me to take this? Well, I guess it's dangerous.
ชอบด้ามปืนมาก ด้ามปืนนี้เหมือนกับไอ้ด้ามของดาบซามูไร กด U เหรอกด U ทำไรวะลืม อ๋อ กด U เป็นการดูของดูดาบอัปเกรดอะไรโน่นนี่นั่น บลาบลา กด X เป็นการซูมนะฮะ ลำบาก มากสำหรับ
Is a yucky son of a bitch.
ตัวผมณจุดๆนี้
I'm coming for you, son.
เดิมทีแล้วมันต้องกดคลิกขวาสิวะ หรือว่าคลิกขวานี่มันใช้ควบคู่กับ skill อันนี้ผมปรับภาพ low นะครับ เพราะว่าถ้าปรับ High หรือ Normal นี่มันจะกระตุกนะฮะ มันจะกิน ทรัพยากร กินอะไรเยอะแยะไม่รู้ ขนาดเกมนิดๆหน่อยๆก็ยังกินนะฮะ มันกินเฉพาะตอนที่อัดคลิปเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตอนเล่นเนี้ย ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องปรับภาพ low cast เอา อะไรอ่ะยินเสียงปีศาจมากินอะไรเนี่ยโอ้ รำคาญเว้ย เฮ้ย อะไรแวบๆอ๋อ ตรงนี้ เก็บตังค์เก็บตังค์เพราะเราต้องใช้ในการอัปเกรดปืน
Where are your claws now, Skippy?
อันนี้อะไรค้อน ประตูเปิดแล้วแต่เรายังไม่ไปเก็บตังค์ก่อน ธีมซามูไร ได้กลิ่นของความเป็นเจแปน เฮ้ย กล่องใต้นี้ก็มีโห กระสุนจัดมา อะไรอีก ตังจัดมา ชักดาบ ชักดาบเล่น ชักดาบเล่น ชึง งัวเท่ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง โอเค 30 บาทนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอานะฮะ ตรงนี้มีของจำได้ จำได้นะ เคยเล่นมาแล้วนิดนึง เล่นพอคร่าวๆนะฮะ เวลาแคสจะได้ไม่ได้ จะได้ไม่โชว์โง่นะฮะ เอาชุดมาใส่ได้ไหมเนี่ย อ้าว เดี๋ยวนะ ประตูอยู่ทางไหน เอาทางนี้ ทางนี้ใช่ป่ะ ไม่ใช่ว่ะ ทางไหนวะ ทางนู้น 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 โอ้ย อุตส่าห์จะบอกว่าไม่โชว์โง่ซะแล้ว
What the hell?
What the hell What the hell
Like you brought claws to a sword fight.
เชือดซ้ำนะฮะ เฮ้ย กระตุกทำไมวะ เอ้ยเพราะมึงมาเยอะกูเลยกระตุกไอ้สัสมานี่แบง เฮ้ย มาดิ เฮ้ย พุ่ง ถอย พุ่ง โอ้ย โดนตบ โอ้ย มุมมองมันใกล้ไปอ่ะ มันตบไกลจัง
What the fuck is going on?
เดิมทีแล้วมุมมองของเกมนี้มันใกล้มากเลยนะครับ ผมเลยมองแบบไม่ถนัดไง ก็เลยปรับมุมมองให้มันดูกว้างๆหน่อย แล้วทีนี้ข้อเสียของมันคือเราจะเห็นว่ามันตีไกลขึ้นเว้ย นั่นแหละ ข้อเสีย ยิงตัวแตก ยิงตัวแตก นี่เห็นไหมตบไกลชิบหายเลย มือสั้นๆตบไกลไกล หัวแตกไปหนึ่ง EA แตกไส้ตัวนี้ ยัง
You feel lucky, chump?
จะตายไหม
Punk?
จะ ตายไหม
Damn, I always fuck that up.
ขาดง่ายมากอะไรวะมีกระต่ายให้ฟันด้วยฟันกระต่ายเอ้ย เข้าไม่ได้สำรวจพื้นที่นะฮะ สำรวจพื้นที่สำรวจพื้นที่ มันต้องมีอะไรแน่แท้ มันต้องมีอะไรอยู่แถวๆนี้แน่นอน มันต้องไม่เกมนี้ความลับมันเยอะเอาขึ้นไปฝั่งนู้นได้ไหมอยากขึ้นไปอ่ะอ๋อมันต้องอ้อมใช่ป่ะลักษณะเหมือนมันต้องอ้อมเว้ยลงน้ำได้ไหมให้ลงน้ำได้เฮ้ยตรงนี้มาทำอะไรอ่ะเดี๋ยว ไม่เคยมาเว้ย อ๋อตรงนี้ทางขาดโอเค แสดงว่าตรงนี้มันยังไม่มี อะไรให้เราเก็บนะงั้นข้ามแล้วกัน ซอกๆนี้มีไหมอ่ะ กด F5 เป็นการเซฟส่วนF9 นี้จะเป็นการโหลดเซฟที่เราเพิ่งเซฟไปเมื่อกี้นะฮะแต่ว่าผมตั้งเป็น F6 เอาไว้นะครับเพราะว่า F9 นี่จะใช้ในการอัดคลิปนะ ฮึ กระตุกอีกแล้ว
You.
พอมาถึงจุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าไอ้เจ้าปีศาจมันจะมาสิงในตัวเรานะฮะแล้วก็
Where is it?
The other
ทีนี้มันจะให้เราฮิวนะแต่ตอนแรกผมงงมากเลยว่ามันให้ฮิวยังไงวะให้กดแท็บเหรอ
We've got
จริงๆแล้วไม่ใช่เว้ยนะ
right now, boy.
มันให้เรากด
Like, say, not
เป็นคอมโบอ่ะกด BB คลิกขวา
bit.
จุบจุบจุบกด B รัวๆ2ครั้งนะครับแล้วก็คลิกขวาค้างไว้ โอเคฮิวได้แล้วฮิวอีกได้ไหม โอเคฮะ
Oh, that feels good.
ลูกเล่นภายในเกมนะฮะเวลาบอทไปยืนอยู่แถวๆนั้นก็ยิงทิ้งได้เลย เก็บ ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนเพราะเราต้องใช้เงินในการอัปเกรดปืน แถวๆนี้มีอีกไหม สำรวจสำรวจสำรวจมีอีกเก็บ เยอะแยะสุดยอด โยโย่ มาถึงข้างนอกแล้ว
That's one of the benefits of our little pact. I amplify your chi.
เข้าไม่ได้
What, like life energy? Tai Chi bullshit kind of chi?
หลัง น้ำตก
I thought that was a bunch of goddamn
ใช่ญี่ปุ่นนี่มันมักมีอะไรหลังน้ำตกนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
gunk.
อ้าว
Yours to command. Use it or lose it.
ลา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  น้องสาวครับ สนใจ อาบน้ำกับพี่ไหม Easter egg นะฮะตัวนี้เป็น Easter egg เฮ้ยน้ำตกนู้นมีอะไรเปล่า ข้างหลังมีอะไรไหม มีของปะมีถ้ำว่ะ โอ้โหบอกแล้วความลับแม่งเยอะ ดูดิได้อะไร กิ้ง unlock achievement ปะไม่อะอะไรร้องอะ อ้าวเหี้ยตกใจหมดโอ้โหฟันแหลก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 นะ มันจริงๆเกมนี้ อันนี้สะพานขาดเราไม่สามารถไปได้ แต่เราก็ขึ้นไปตรงนี้ได้เลยเนาะ จริงๆเราขึ้นไปตรงนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย อ้าวไม่ได้เหรอ ขอโทษฮะ ไม่รู้ เพราะว่าผมมาถึงผมอ้อมไปฝั่งนู้นเลยนะฮะ ส่วนน้องสาวคนนั้นเดี๋ยวเราค่อย มาคุยกันหลังไมค์นะฮะ แหมไม่ได้เลย เห็นสาวอาบน้ำนี่แข็งเลยนะฮะ หมายถึงดาบนะฮะ ทางนี้ ใช่ไหม ใช่จริงๆด้วย โอ้ย กระตุก เป็นช่วงๆ กระตุกเป็นหมีแพนด้า เก็บ ตังค์มันเยอะจริงๆ อู้ กด F เปิดไฟฉาย มีไฟฉายด้วยเหรอวะ ไฟฉายมันไม่ค่อยกระตุกเหมือน Gmod เนาะ
Okay, so where's this sword?
ไอ Gmod นี่เวลาจะเปิดแต่ละทีนี่มันจะกระตุกเว้ย
I saw this thing when I was locked up, like a ceramic robot.
That's the one.
สวัสดี อุ้ย ทำไมเราฟันมันไม่ถึงแต่มันตีเราถึงวะ อะไรอะขี้โกง เฮ้ย ตรงนี้มีถ้ำ เอ้า มันนำทางเรามารูนี้ทำไมเนี่ย ถ้ามันไปได้มันคงไปได้แล้วอะนะ ช่างมัน แล้วกัน โอ้ย แสบตา ทางนี้อะไรอะ ไม่มีเนาะ เฮ้ย อยู่ก่อนแล้วกัน อยู่สูงสุดถึง65มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
Not to sound racist, but all you demons really do look alike.
ปีนขึ้นมาให้เราเชื่อซะ ดีๆ อุ้ย หลบได้ไงวะ อุ้ย ขาดเลย โอ้ เป็นไรเป็นไรโอ้โหชอบมากเฮ้ยขาดสะบั้น โดนใจเพ่ แล้วอันนะเปิดประตู ประตูแบบ auto sensor ป่ะเขาเรียกว่าอะไรอะไรเซนเซอร์อะไรเนี่ย อ๋อ skill กดตัวไหนครับกด U กด U อ๋อให้อัพตัวนี้นะฮะโอเคอัพไป skill อะไรวะ W W คลิกขวาค้าง กลับไปที่เกมอีกทีหนึ่ง มา แล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้มันทำอะไรได้อะเปิดประตูเหรอ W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  คลิกขวา W W คลิกซ้ายฮะกดผิดนะฮะ
Useful trick.
แตก ประตูเปิดแตกเสร็จก็ประตูเปิดใช่ไหมเดี๋ยวเกมนี้มันมีความลับเยอะเราจะไม่ไว้ใจมันนะฮะมันต้องมีอะไรอยู่แถวๆนี้ดิโดไม่ได้เลยมีไหมไม่มี ไม่มีใช่ไหมโอเคไป สำรวจพื้นที่ทุกตารางนิ้วอ๋อมันเป็น auto sensor จริงๆด้วยนะเรียกว่า auto sensor หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ เสียงปีศาจอีกแล้วน่ารำคาญอ่ะ โอ้ย อะไรเราอะไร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 ล่ะ ก็
Are those things real?
อะไรอะ อุ้ยฟันได้ด้วย งั้นก็ซ้ำเติมแล้วกันนะ เราต้องเข้าไปในบ้านใช่ไหม หรือเปล่า อุ้ยกด R นี่เช็ดดาบเท่เว้ย มามีเกมไหนหล่อเท่าเกมนี้ป่ะ เฮ้ย อ๋อโอเคประตูยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามาฝั่งนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่ใช่ทางอ๋อเป็นทางที่เราบอกว่าเราขึ้นมาไม่ได้นี่หว่า อุ้ย
Die, you ugly bastard!
แว่
Stop playing games!
โอ้ปืนอะไรไม่รู้ ยิงแล้วตัวขาดนะมันบอกว่านาย เกมมันปีศาจ โอ้โหดูหน้าเด็กหน้าขาดแล้วก็ยังจะฝืนนะไอ้น้องนะน้องนี่ไงกุญแจเอาไปเปิดประตู เก็บหน่อยนะ แล้วก็ เฮ้ยเกมมันเป็นเกมซ้อนเกม นี้ Serious Sam โอ้ย Hotline Miami อันนี้ Hard Reset เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้ Easter egg ผมมีตัวเกม Hotline Miami ด้วยนะไม่อยากจะโม้ ไม่เอามาเล่นหรอกไม่คิดจะลงด้วยปวดหัวตาลายนะฮะเป็นเกมที่เล่นแล้วแบบจะอ้วก เฮ้ยทำไมเราไม่ยิงถังนี้ใส่มันวะ เอ้าเฮีย เฮ้ยลืม เรากระโดด เฮ้ยเราขึ้นมาตรงนี้ก็ได้เหรออย่างนี้ก็ได้เหรอ กระโดดขึ้นกล่องมาอย่างนั้นก็ได้เหรอ เปิดประตูกันอย่างนี้ไปเลย ป่าไผ่ลิ้นปิงชอบอยู่ แถวๆนี้ก็มีของนะจ๊ะ ใช่ไหม น้องตายน้องตายก็ ต่อยอยู่ไหนอยู่ไหนวะ ฟัน ในป่าไผ่ ต้องมีของป่าใช่ไหมอันนี้กลับมาทางเดิม มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้แล้วก็มาทางนี้มาทางนี้ทางนี้นี่ไงเจอแล้ว มันมีอีกมันมีอีก หรือเปล่า เดี๋ยวมันหมดเท่านี้ นี่มีอีกหรือเปล่าไม่ใช่เหรอไม่ใช่ก็แล้วไป มีอีกไหมเนี่ยในป่าเนี่ย ทางนี้วะ ไม่มีเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวหลังน้ำตกหลังน้ำตกแค่นี้เราก็เอาครับชนฮะไม่มี ไหนวะ ทางนี้มีแน่นอนยาวขนาดนี้ไม่มีก็บ้าแล้วนะฮะ
What is this?
A shrine of some kind.
มันคืออะไร
Doing here?
How if I know? Looks packed with chi, though.
มันบอกให้กดอยู่แล้วก็ อันนี้ skill อันนี้ power อันนี้ปะ ที่ต้องใช้ gem up นี่ไงเรามีแล้วหนึ่งอัน Damage Shielding อันนี้ อันนี้ Heal HP เหรอ เอาอะไรดีระหว่าง Damage กับ HP เอา Damage ดีกว่าเราเป็นสายแบบฟันแบบ ฟันแล้วตายนะไม่ตายเราไม่ฟัน เราเป็นสายแบบว่าฟันทีเดียวต้องตายเพราะดาบมันฟันแล้วมันต้องตายไง ริวจินโนเคนโวคุเร่ เสียงแหบ ริวจินโนเคนโวคุเรใช่ปะ นะถ้าไม่ตายเกนจิไปยาวๆไปรีบๆด้วย มีปีศาจอีกแล้วเหรอ ใช้ท่านี้หน่อย แตกไม่ตายนะ คิดถูกจริงๆที่ต้อง อัพ
What are these things?
เฮ้ยอะไรวะหัวใจ
Pretty violent, as shadows go.
โอ้ล้ำ รู้สึกเหมือนหัวใจนี้ถ้าเรา
Great. That clears everything up.
เดินไปใกล้ๆมันแล้วก็บีบหัวใจใส่นะตอนที่มันอยู่เป็นกลุ่มๆนะฮะ ตัวมันจะแตกแบบปุ้มป้ามปุ้มป้าม มันแน่นอนมันแน่นอน มาถึงข้างนอกแล้วก็ เราเพิ่งออกมาจากข้างในนั้น อะไรอะ เอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ย เออหัวใจแตกสลายทำไมนายถึงอกหักไม่ใช่นายถึงหักอกเราอย่างนี้ ไหนมีไหมมีไหม มีอีกไหมมีอีกไหม มานี่ อุ้ยไม่โดน มันก็ฆ่าง่ายเหมือนกันนะ เพราะมันเป็นระดับ normal ไม่ยากเกินไปก็ไม่ง่ายเกินไป ฮิวหน่อย เฮ้ยเหี้ยตกใจอุตส่าห์ฮิว ฟันซ้ำ ชิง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 3ดาวกระจาย เก็บหลอดเลือด ไฟนี้เดินไปชนแล้ว เลือดออกนะฮะอันนี้อะไรวะ มันต้องมีอะไรแถวๆนี้มั่งดิ ใช่ไหมมันต้องมีอะไรแถวๆนี้ อึ๊บอึ๊บ มีไหมตรงนี้มีไหม สำรวจแมปให้ทั่วก่อนออกเดินทางสโลแกนของเกมนี้ ปึ๊บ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  มันต้องมีอะไรใต้น้ำมั่งดิวะ ใจคอจะไม่มีหน่อยเหรอของอะไรพวกเนี้ยแต่ว่า ตาม ธรรมเนียมของญี่ปุ่นแล้วหลังน้ำตกมีแน่นอนนะฮะมาเป็น8บิตเลย โอ้เย่ล้ำ ก่อนหน้านี้ผมเล่นมาแล้วถึง chapter 2นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราขึ้นรถคันนี้ไปเฮ้ยเดี๋ยว เอายังพูดไม่เสร็จ ไม่ยิงไม่ยงไม่ยิงมันแม่งแล้วไม่
What is henchmanning pay these days?
อ้าย ริวจิน
I hope the benefit is decent.
ริวจินริวจินเคน เรียกย่อๆริวจินเคน ริวจินเคน ริวจินเคน
Okay.
ว้า สุดยอด
Where did that thing go?
Probably looking for
ชื่นใจ
Why?
It's a golem.
เฮ้ย
It needs to go back.
ไปไม่ได้
Temple is a place of power.
Well, the biggest one around is the Kappadori Cemetery near my place.
ตอนนี้เรากำลังคุยกับปีศาจที่อยู่ในตัวอยู่นะฮะ โอ้ย มีตังค์แล้วตู้นี้เปิดได้ มีตังค์ ชุดเกราะไม่มีอะไรเลยแต่แข็งมาก เอ๊ะข้างล่างมีกล่องเดี๋ยวขึ้นข้างบนแป๊บ ข้างบน โอเค โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยคิดถูกจริงๆที่ขึ้นมา เดี๋ยวไปเก็บกล่องข้างล่างด้วยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ขนม มุ้งมิ้งกันเลยทีเดียว บางคนอาจจะตาลายก็ได้นะฮะ เดินไปเดินมาแบบนี้ เฮ้ย กล่องอยู่ตรงนี้ ลืม นี่ มีทั้งตังและกระสุน ถ้าเราขึ้นรถคันนี้ไปมันก็จะไป chapter 2ทันที แต่ เราขอ เวลาสำรวจ map ข้างนอกแป๊บ ตัว โอเค ตรงนู้นคือสุดแล้ว เดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันต่อนะฮะ อ้าว ฮัลโหล Hello there Hey there โอเค ถึงแล้ว ขึ้นรถกัน ขึ้นรถแล้วก็ สวัสดี ลุง
Before we do this, I need to know your name.
Oh, that's sweet.
Continue yeah โอเคมาแล้ว Enter chapter 2 อี The Party Bus โอ้ย กระตุกนะเนี่ย พังทำไมนักหนา
What happened?
Man, the party bus came through here. Am I right or am I right?
โย โอเค ก็ เดี๋ยวผมขอตัด part เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้มาต่อกัน part หน้านะฮะ มันอาจจะมีอะไรให้เราค้นหาเยอะมากกว่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ 140 กว่า sub ที่คอยติดตามชมและคอยให้กำลังใจกันนะครับผม <coughs> หายใจไม่ทันนะสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมสปอนเซอร์นะฮะ CU Steam Wallet นะครับผมไปแล้วแจ๊ะ